สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองครับคุณผู้ชมครับนะกลับมาในสัปดาห์ฟุตบอลลีกครับคุณผู้ชมครับได้กลับมาแล้วนะครับผมนะเมื่อช่วงที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมก็จะเป็นสัปดาห์ของทีมชาตินะครับผมนะก็ถือว่าสนุกนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะมาพบกันในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับนะพี่ๆท่านใดเนี่ยอยากจะเข้ามาติดตามนะครับฟุตบอลโมเมนตัมนะครับผมนะตัวเน้นตัวซุปเปอร์นะครับผมนะที่มีให้แค่เฉพาะพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวนะครับสามารถเข้ามาติดตามกันได้ในครอบครัวฟุตบอล VIP ของจเด็จมือทอง V1 V2 V3 ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับคุณผู้ชมครับเปิดแอปพลิเคชันสีเขียวเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ @mt28 อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับวันนี้ต้องบอกเลยครับคุณผู้ชมครับว่าฟุตบอลเนี่ยครับค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับที่มีใหญ่กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับนะหลายรายการนะครับแทบจะทุกรายการเลยครับคุณผู้ชมครับนะในคืนวันเสาร์ครับคุณผู้ชมครับจะเด็ดนะครับผมนะได้หยิบมาฝากถึง2คู่ด้วยกันครับคุณผู้ชมครับจะเป็นคู่ไหนรอติดตามรับฟังกันครับแล้วมาเริ่มต้นที่คู่แรกครับคุณผู้ชมครับนะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมนะ3ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับคุณผู้ชมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทีมอันดับ14ของตารางครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับ11ของตารางครับคุณผู้ชมครับจากการเปิดตัวเนี่ยผมบอกเลยนะว่าเปิดตัวแปลกมากปกติแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดตัวไม่ถึงนี้นะ1เมตร 0.75 ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับเปิดอยู่ที่ 0.75 กับ1เมตรนะครับคุณผู้ชมครับจากสถิติ head to head ในการเจอกันมาของ2ทีมนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับผมนะว่าเล่นในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเสมอกัน 1-1 ครับนอกนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ชัยในบ้านของตัวเองเมื่อปี 2023 ครับฟอร์มล่าสุดของแมนยูครับคุณผู้ชมครับนะฮะค่อนข้างจะออกทะเลมากแต่พ่ายเพียงแค่นัดเดียวจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับนอกนั้นครับคุณผู้ชมครับในลีกนอกลีกนะครับผมนะฮะเป็นบอลเสมอซะส่วนใหญ่ครับคุณผู้ชมครับนะฮะส่วนในด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับคุณผู้ชมต้องบอกตรงนี้เลยนะครับผมว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับนะฮะค่อนข้างจะโอเคนิดนึงนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาได้ชัยจากวูฟแฮมตันมา 5-3 ครับคุณผู้ชมครับเล่นในบ้านแต่สถิติที่น่ากลัวของเบรนท์ฟอร์ดครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือเล่นนอกบ้านนะครับไม่เก่งสักเท่าไหร่นะครับจะได้ชัยจากทางด้านของโคเชสเตอร์นะครับเพียงแค่นัดเดียวเป็นฟุตบอลนอกรายการครับคุณผู้ชมครับนอกนั้นพ่ายมาโดยตลอดนะครับผมนะในส่วนของโมเมนตัมครับคุณผู้ชมครับนะฮะก็ยังเป็นไปทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะสามารถได้ชัยในนัดนี้ได้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะทัศนฟุตบอลของเจเด็ดมือทองในค่ำคืนนี้คู่นี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะเจเด็ดมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจากการพักทีมชาติมาเนี่ยของกองหน้านะครับผมนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่อนข้างจะทำผลงานได้ดีในแทบจะทุกๆรอบนะครับก็เลยมองดูแล้วเนี่ยครับคุณผู้ชมมาคัสแรชฟอร์ดอามัดดิยัลโลนะครับรวมถึงทางด้านของรัชมุนฮอยลุนน่าจะเก็บสกอร์ได้ในนัดนี้นะครับผมนะเป็นไปตามเป้านั่นก็คือขาดจากการเปิดตัวครับคุณผู้ชมครับนะวางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบ้านหวานเจี๊ยบครับคู่ที่2ของค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะจะเด็ดมองไปในรายการของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับแต่จะเป็นคู่สุดท้ายนะครับผมนะของรายการนี้ในคืนวันเสาร์ครับคุณผู้ชมครับนะ 5 ทุ่มครึ่งครับคุณผู้ชมครับบอร์นมัธทีมอันดับ13ของตารางเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอาร์เซน่อลนะครับผมนะทีมอันดับ3ของตารางครับจากการเปิดตัวของอาร์เซน่อลครับคุณผู้ชมครับมีความเป็นไปได้นะ1เมตร 0.75 ครับคุณผู้ชมครับนะฮะสถิติของ2ทีมนี้นะครับคุณผู้ชมครับที่เคยเจอกันมาเนี่ยนะครับผมนะเสมอในบ้านของอาร์เซน่อลเป็นนัดกระชับมิตรครับเสมอกันอยู่ที่ 1-1 นะครับผมนะฮะแล้วก็อีกนัดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนะเล่นในบ้านของอาร์เซน่อลได้ชัย 3-0 นะครับเล่นนอกบ้านอาร์เซน่อลได้ชัย 4-0 นะครับผมนะค่อนข้างที่จะเป็นสถิติที่ค่อนข้างจะดีสำหรับอาร์เซนอลของเราครับฟอร์มล่าสุดของบอร์นมัธครับคุณผู้ชมครับนะต้องบอกตรงนี้เลยนะฮะว่าได้ชัยนะครับผมนะจากเซาท์แฮมป์ตันทีมน้องใหม่นะครับที่ขึ้นมาจากอังกฤษแชมเปี้ยนชิพนะครับเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับผมนะฮะนอกนั้นพ่ายกับทางด้านของเลสเตอร์นะครับพ่ายกับลิเวอร์พูลเนี่ยแล้วก็พ่ายกับเชลซีครับคุณผู้ชมครับสถิติในบ้านถามว่าบอร์นมัธเล่นดีไหมก็เล่นดีครับคุณผู้ชมครับนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปเจอกับทีมที่ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับผมนะฮะส่วนในด้านของอาร์เซนอลครับคุณผู้ชมครับ4นัดล่าสุดนะครับผมนะส่วนใหญ่จะเล่นในบ้านนะครับได้ชัยมาโดยตลอดครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนอกลีกนะครับในลีกครับคุณผู้ชมครับนัดล่าสุดได้ชัยจากเซาท์แฮมป์ตัน 3-1 นะครับได้ชัยจากปารีส 2-0 ได้ชัยจากเลสเตอร์ 4-2 ได้ชัยจากโบลตัน 5-1 ถือว่าทำผลงานได้ดีเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับสถิตินอกบ้านของอาร์เซนอลเป็นการเสมอ 2 นัดครับนอกนั้นได้ชัยมาโดยตลอดนะครับผมนะฮะทัศนฟุตบอลของเจเด็ดมือทองในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับอาร์เซนอลฟอร์มยังดูดีกว่าเยอะอยู่พอสมควรครับคุณผู้ชมครับในอันดับตารางนะครับผมนะก็เป็นแรงจูงใจที่ทำให้อาร์เซนอลนะครับต้องคว้าชัยในนัดนี้ให้ได้นะครับผมนะนัดนี้ครับคุณผู้ชมครับวางอาร์เซนอล 0.75 หวานเจี๊ยบแน่นอนครับคุณผู้ชมครับสรุป 2 คู่ของเจเด็ดมือทองครับคุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้นะครับผมนะเจเด็ดวางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคุณผู้ชมครับได้ชัยในบ้าน 0.75 ครับคุณผู้ชมครับคู่ที่2นะครับผมนะวางอาร์เซนอล 0.75 เช่นเดียวกัน 2 คู่นี้ขอให้หวานเจี๊ยบนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาติดตามในครอบครัวฟุตบอลของเจเด็ดมือทองไม่ยากครับคุณผู้ชมครับเปิดแอปพลิเคชันสีเขียวเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ @mt28 อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าสำหรับวันนี้เจเด็ดขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ